กองพันรบพิเศษที่สองกรมพลรบพิเศษที่หนึ่งได้เผยแพร่คลิปปฏิบัติการทวงคืนภูมะเขือนะครับซึ่งถือเป็นคลิปที่ดูเดือดมากนะครับที่ทหารไทยของเราได้ถ่ายเก็บเอาไว้ในช่วงที่มีการปฏิบัติการทวงคืนภูมะเขือนะครับหลังจากที่ทหารเขมรได้ใช้ภูมะเขือเป็นฐานที่มั่นทางทหารแล้วก็มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นกระเช้าเสาเรดาร์แล้วก็ฐานที่มั่นทางทหารนะครับซึ่งหลังจากที่ปฏิบัติการทางทหารทวงคืนภูมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้พบร่างทหารเขมรประมาณสิบกว่าร่างนะครับแล้วก็ยังมีการยึดคลังอาวุธของพวกเขมรอีกด้วยนะครับและยังมีการพบมือถืออีกเจ็ดเครื่องนะครับที่พวกทหารเขมรได้ถ่ายเป็นคลิปยั่วยุทหารไทยหลังจากที่ทหารไทยเปิดปฏิบัติการเข้าตียึดพื้นที่ได้นะครับซึ่งบริเวณที่ฝ่ายทหารเขมรวางกำลังไว้อย่างหนาแน่นนะครับแล้วก็สามารถยึดพื้นที่ได้สำเร็จแต่หลังจากที่ทหารไทยเปิดปฏิบัติการยึดคืนภูมะเขือนะครับพวกทหารฝ่ายเขมรก็มีการพยายามที่จะยึดคืนภูมะเขือ เพราะว่าภูมะเขือถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอยู่ในจุดสูงข่มนะครับซึ่งภูมะเขือเป็นจุดที่อยู่ไม่ไกลจากปราสาทพระวิหารนะครับถือเป็นภูมิประเทศที่มีความสำคัญทางทหารสำหรับภูมะเขือเป็นส่วนหนึ่งของแนวเทือกเขาพนมดงรักนะครับตั้งอยู่บริเวณแนวเขตไทยเขมรอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวปราสาทเขาพระวิหารนะครับมีระยะห่างประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรอยู่ในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางเมตรนะครับซึ่งภูมะเขือตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งทั้งทหารไทยและก็ทหารเขมรก็ต่างอยากจะได้ภูมะเขือเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารนะครับเพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญแต่ว่าทหารไทยของเราสามารถที่จะเปิดปฏิบัติการทวงคืนภูมะเขือแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับทหารเขมรที่ใช้ภูมะเขือเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร ได้สำเร็จนะครับและหลังจากเปิดปฏิบัติการยึดคืนภูมะเขือนะครับก็เข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็พบร่างทหารเขมรประมาณสิบกว่าร่างนะครับที่เสียชีวิตบนยอดภูมะเขือแล้วก็มีข่าวด่วนนะครับเมื่อวันนี้เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น ทหารเขมรก็ได้เกณฑ์ชาวบ้านเข้าไปรื้อลวดหนามหีบเพลงและก็ยางรถยนต์รวมทั้งทำลายสแลนสีดำที่ทหารไทยได้ขึงไว้เป็นอาณาเขตเพื่อมิให้พวกเขมรลุกล้ำอธิปไตยของไทยเข้ามานะครับบริเวณบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้กำลังตึงเครียดหนักนะครับอย่างไรก็ตามพบว่าทหารเขมรได้ใช้เด็กและก็ชาวบ้านเขมรเป็นโล่มนุษย์มีการตะโกนด่าทอ ยั่วยุทหารไทยนะครับด้วยถ้อยคำที่หยาบคายหวังให้เกิดการปะทะนะครับซึ่งในตอนนี้แกนนำของพวกเขมรก็ได้สั่งให้ชาวบ้านทำลายสิ่งกีดขวางของทหารไทยทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งสั่งให้ยึดดินแดนของไทยที่ทหารไทยประจำการอยู่นะครับแล้วก็ให้เตรียมพร้อมถ่ายคลิปหากมีการปะทะกันแล้วก็ให้มีการตะโกนว่าทหารไทยทำร้ายชาวบ้านเขมรทหารไทยปล้นดินแดนเขมรนะครับ และหลังจากนั้นนะครับในช่วง สิบห้าจุดหนึ่งห้า น.ทหารเขมรก็มีการเกณฑ์ชาวบ้านสมทบชาวบ้านที่กำลังทำลายรั้วลวดหนามยางรถยนต์แล้วก็สแลนสีดำของทหารไทยนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับพวกชาวบ้านเขมรก็ได้เดินทางมาสมทบบริเวณใกล้เคียงเข้าไปยังบริเวณบ้านหนองจานนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังพบว่ามีพวกทหารเขมรก็ได้เปลี่ยนเครื่องแบบเครื่องแต่งตัวเป็นพลเรือนเข้ามาสมทบกับชาวบ้านเขมรเพื่อกดดันทหารไทยอีกด้วยนะครับแล้วก็ก่อความไม่สงบ อยู่ในตอนนี้นะครับสร้างความวุ่นวายในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ตึงเครียดเป็นอย่างมากนะครับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับพวกเขมรอพยพมาตั้งแต่ช่วงเขมรแดงเรืองอำนาจนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่แถบนี้แล้วก็ผลักดันชาวบ้านของไทยออกจากพื้นที่แถบนี้นะครับแล้วพวกเขมรก็มาตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับจนในตอนนี้เราจะไปทวงคืนพื้นที่ดังกล่าวคืนนะครับพวกชาวบ้านเขมรก็ไม่ยอมนะครับก็มีการประท้วงกันเหมือนอย่างที่ปรากฏเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับซึ่งความคืบหน้าจะเป็นยังไงช่องโหนกระสุนของเราก็จะรายงานความคืบหน้าต่อไปนะครับ
យកប៉ុណ្ណឹងហើយមិនអស់ចិត្តមកឈ្លានពានទឹកដី។